มาถึงข่าวต่อมาครับ เป็นข่าวที่ผมว่าเออเราก็พูดกันบ่อยนะ เรื่องของคน Gen Z นะครับ เพราะว่าคน Gen Z เขาก็จะมีวิธีคิดแนวความคิดหรือว่า <coughs> ลักษณะของการเอ่อ อดทนต่อสภาพแวดล้อมเนี่ยที่แตกต่างจากยุค Baby Boom Gen X Gen Y นะครับ อยู่ค่อนข้างมากพอสมควรเขามีลักษณะพิเศษของเขานะ แล้วก็จะบอกว่า Gen Z ผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกเพียงแต่ว่าการกลุ่มหรือการเติบโตของเขาอะมันมีสภาพแวดล้อมที่มีความกดดันค่อนข้างสูงนะครับ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ย ที่มีต่อทัศนคติในการทำงานอาจจะแตกต่างกับ กลุ่มคนชั้นอื่นๆนะ เพราะความสะดวกสบายในการเติบโตของเขาเนี่ยมันสูงกว่า แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาอำนวยความสะดวกให้เขาเนี่ยเขาก็เลยอาจจะมีความอดทนบางอย่างได้ดีกว่า และความอดทนบางอย่างที่ต่ำกว่า เจนยุคอื่นๆนะครับ ล่าสุดทางด้าน Soliant Health นะครับ Soliant Health นะครับ บริษัทจัดหา บุคลากรทางด้านการแพทย์ในอเมริกาเนี่ยก็เปิดผลสำรวจครับว่า สายอาชีพที่ดูแลสุขภาพในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพบว่าบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะ Gen Z เนี่ยในอเมริกา หนึ่งในห้า หรือราวๆประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะในตามรายงานก็ราวๆเกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแผนจะลาออกจากสายอาชีพนี้นะในอีกไม่ปีไม่กี่ปีข้างหน้า <coughs> ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างอันตรายนะต่ออุตสาหกรรมนี้ว่าจะขาดแคลนบุคลากร มากยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้ครับเมื่อเทียบกับคนรุ่นก่อนๆนะก็ต้องพูดเลยว่าการทำงานด้านสาธารณสุขมีแนวโน้มที่จะ <coughs> คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยลาออกนะครับแต่เมื่อเทียบกับคน Gen Z เนี่ยจะเห็นได้ชัดครับว่าการจ้างงานหรือว่างานเนี่ยสำหรับคน Gen Z จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีโอกาสที่จะลาออกงาน ง่ายกว่าเจนอื่นๆอ่ะพูดง่ายๆก็คือคุณ Gen Z เนี่ยเขาเจออะไร นิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ จะอยู่ทำไมนะอะไรอย่างเงี้ยนะโดยกลุ่ม Gen Y เนี่ยต้องพูดว่ามีเพียงแค่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่คิดจะลาออกถ้าเกิดเจอ แรง pressure มากๆอันนี้พูดถึงเฉพาะงานที่เป็นสายงานแบบนี้นะครับส่วนคน Gen X เนี่ยอยู่แค่ สองจุดห้า คือ Baby Boom นี่คือพูดไปเลยว่าไม่ต้องพูดถึงเพราะอายุเขาใกล้ๆจะเกษียณแล้วนะก็ มีประมาณไม่เยอะนะซึ่งก็ยังต่ำกว่า Gen Z อยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะสูงแล้วก็ตามถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่จะเห็นเลยนะอัตราการอยากลาออกเนี่ยของ Gen Z สูงถึง ยี่สิบสอง ไง Gen Y ห้าจุดสี่ Gen X สองจุดห้า แต่ Baby Boom อาจจะถึง สิบห้า อันนี้คือเขาเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะความคล่องแคล่ว สมรรถนะทางร่างกายอะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะคนละเรื่องกันนะแต่สาเหตุหลักๆที่ทำให้ บุคลากรทางการแพทย์รุ่นใหม่อยากลาออกอันดับต้นๆเลยนะ ก็คือสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ เขาจะใช้คำพูดว่าหัวหน้าหรือการทำงานที่มัน toxic นั่นเองครับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต สุขภาพกายเขานะ แล้วก็รองลงมาคือความเครียดและความเหนื่อยล้าจากการทำงาน แน่นอนครับคน Gen Z เขาอาจจะเกิดขึ้นมาจากยุคดิจิตอลทำอะไรก็แค่กดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม อะไรที่มันต้องทำงานหนักๆจริงๆบางทีเขาก็ไม่ได้ถูกสร้างมาให้มี tolerance หรือว่ามีการอดทนสูงๆ เหมือนคน Baby Boom Gen X Gen Y นะครับ ก็อาจจะรู้สึกแบบนั้น ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน เอช อาร์ เนี่ยก็ระบุว่าครับว่าบริบทของโลกการทำงานเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยครับ แต่ว่าวัฒนธรรมองค์กรหลายแห่งเนี่ยยังไม่ยอมปรับตัวตาม ซึ่งบางทีมันก็ปรับยากไง เพราะว่างานบริการยังไงมันก็ต้องบริการอ่ะ มันต้องใกล้ชิดอ่ะ แล้วก็เป็นเอ่อ front end นะ หมายถึงว่า front row เลยที่จะต้องไปเจอนะครับเอ่อคน Gen Z คาดหวังเรื่องสำคัญสำคัญก็คือความโปร่งใสครับ ความเท่าเทียม ซึ่ง ยากจังเลย เมื่อทำงานไม่ ในในเมื่อที่ทำงานไม่สามารถตอบโจทย์นี้ได้ พวกเขาก็พร้อมที่จะลาออก คือความโปร่งโปร่งใสเนี่ยผมว่าไม่ค่อยยากนะ บริษัทหลาย ๆ บริษัทก็พยายามที่จะเปิดเผย แล้วก็ให้ข้อมูลที่ เขาเรียกว่าโปร่งใสมากยิ่งขึ้น แต่ว่าไอ้ความเท่าเทียมเนี่ยผมว่ามันยากนะ ถ้าถ้าถามหาความเท่าเทียมเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้ตอบยากมากเลยนะ มันมีความสลับซับซ้อนนะ ไม่งั้นเนี่ยทุกคนได้เท่ากันหมด ลองคิดดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความเท่าเทียมมันไม่มีครับ มันมีแต่ความเหมาะสมนะ ถ้าเกิดให้อย่างเหมาะสม ผมว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่า แต่ว่าคน Gen Z มักชอบอ้างคำนี้ครับ มันไม่เท่าเทียม ถ้าเท่าเทียมกันเนี่ยทุกคนก็จะกลายเป็น คอมมิวนิสต์นะอ่า รวยเท่ากันหมดหรือหรือแปลอย่างหนึ่งก็คือจนเท่ากันหมดอะหรือว่าได้เท่ากันหมดอย่างเงี้ย จะเรียกว่าเท่าเทียมเหรอ คน ที่ที่ มีความสามารถมากกับไม่ได้รับการสนับสนุน คนที่ เพราะได้รับการสนับสนุนเท่ากับคนมีความสามารถน้อย มันมีค่าเท่ากันครับ กับสนับสนุนมากๆ ให้กับคนที่ ทำงานได้น้อยกับคนที่ทำงานได้มาก อย่างนี้เรียกเท่าเทียมไหมครับมันก็ไม่เท่าเทียมนะผมก็ว่าเออบางทีมันต้องปรับ mindset ไงจุดจุดแตกหักสำคัญสำคัญของคนรุ่นใหม่เนี่ยที่อยากลาออกเนี่ยก็คือเบื่อหน่ายกับระบบที่ปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนเป็นแค่ทรัพยากรหนึ่งอย่างขององค์กรทั้งที่พวกเขาเป็นมนุษย์ เออ จริงๆประโยคนี้เวลาอ่านทีไรเราก็รู้สึกขำๆนะเพราะว่าเราก็เรียกทรัพยากรมนุษย์นะ เอช อาร์ เนี่ยเราก็เรียก Human Resource นะทรัพยากรที่เป็นมนุษย์มันมีการดูแลทางด้านจิตใจ soft skill เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะเออแต่ผมก็เข้าใจแหละในอเมริกาตอนนี้เขากำลัง เรียกว่าอะไรอ่ะขาดแคลนแรงงานเนาะแล้วก็เอ่อคนที่เป็นพยาบาลหรือว่าเป็นคุณหมออยู่เนี่ยโหจริงๆรายได้ดีมากนะเออก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่า เคยอ่านเหมือนกันทฤษฎีสมคบคิดนะเขาบอกว่าก็เพราะว่าค่าประกันแพงไง insurance ต่างๆพวกนี้มันแพงก็ต้องจ่ายไปเรื่อยๆพอจ่ายแพงก็ทำให้จ้างคนเหล่านี้แพงจ้างคนเหล่านี้แพงก็คาดหวังสูงพอคาดหวังสูงมันก็เลยเกิดการเบิร์นเอาท์สูงตามเข้าไปอีกนะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่ผมไปอ่านมาหรือเจอมาแล้วกันนะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นหากแนวโน้มการลาออกยังคงดำเนินต่อไปแบบนี้ครับอุตสาหกรรมด้านสาธารณสุขอาจจะเผชิญปัญหาขาดแคลนบุคลากรครับอ่ะทีเนี้ยคำตอบมันก็คือมันจะกลายไปเจอหมอ เอ ไอ ไงปรึกษาหมอ เอ ไอ มากขึ้นนะแล้วก็ใช้โรบอทเข้ามาช่วยงานมากขึ้นนะคือคนยิ่งเก่งมากเท่าไหร่นะครับก็จะกลายเป็นว่าหุ่นยนต์ก็จะยิ่งเข้ามามีบทบาทเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะอันนี้โทษใครไม่ได้นะครับอ่ะก็ว่ากันต่อไปแล้วกันว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้จริงหรือเปล่านะจะสามารถสร้างงานที่มีคุณภาพให้กับประชาชนในอเมริกาได้จริงหรือเปล่านะโอ้ก็ต้องว่ากันต่อไปแล้วกันเนาะ โอเคในประเทศไทยก็ยังมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์นะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอก็ต้องบอกแบบนั้นจริงๆนะแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างเลยนะสำหรับใครที่ใช้ชีวิตในประเทศไทยจะพบเลยครับการไปหาหมอง่ายมากๆง่ายกว่าเยอะถึงแม้ว่าเราจะบ่นเรื่องแบบโอ้เนี่ยไปรอแต่ตีห้ากว่าจะได้หาหมอเนี่ยหมอไม่รู้ไปไหนพูดเลยนะครับถ้าคุณอยู่ในยุโรปหรือในอเมริกาเนี่ย บางทีสามวันยังไม่ได้เจอหมอเลยนะนัดไปได้เจอแค่พยาบาลนะครับไม่ได้เจอหมอนะเพราะคุณไม่ได้เคส urgent จริงๆเนี่ยไม่ได้เจอหมอจริงๆนะคือไม่สบายเนี่ยดูแลตัวเองนะครับเออเป็นหวัดคัดจมูกนี่ดูแลตัวเองนะครับไปหาหมอคือไม่ได้เจอนะได้เจอแค่พยาบาลนั้นหนักกว่าอีกนะและการจ่ายยาก็ไม่ได้เหมือนเมืองไทยที่จะมีแผนกช่องจ่ายยานะคุณได้ใบสั่งยาแล้วคุณก็ต้องไปหาซื้อยาอีกซึ่งมันโอ้โหสลับซับซ้อนกว่าจะได้กินยากว่าจะหายเหนื่อยมากแล้วต้องมาสู้กับอากาศที่มันหนาวมากกว่าประเทศไทยนะประเทศไทยก็เต็มที่ก็แค่บ่นว่าร้อนกับฝนตกใช่ไหมแต่ที่นู่นเวลามันแบบอากาศติดลบอย่างเงี้ยมันโอ้คนละเรื่องเลยนะผมก็เลยยังคิดว่า สาธารณสุขในเมืองไทยเนี่ยก็ยังก็ยังดีกว่าในอีกหลายๆประเทศมากมายนักนะครับรวมถึงประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยนะอันนี้คือแบบพูดภาพรวมๆนะครับอ่ะ